สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะจ๊ะสลับสับเปลี่ยนกันไปมีทั้งกระถางหกกระถางแปดนะคะพี่ๆจ๋านะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันค่าส่งก็คิดเหมาเหมาไปแค่หกสิบบาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มนะนะคะไม่มีไลน์นะคะไม่สะดวก add ไลน์พี่ๆโทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยากค่ะนะคะน้องมีอ่าแล้วก็น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะถ้าไม่สะดวกที่จะโอนเงินยังไงเรียกเก็บปลายทางได้เลยแต่ขออนุญาตลูกค้าน้องส่งไม้วันพุธนะคะรอบส่งวันนี้ลงคลิปวันอังคารส่งไม้วันพุธถึงลูกค้าถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงภาคกลางติดต่อภาคเอ่อภาคกลางอ่ะจริงๆนะเขตติดต่อสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นวันถัดไปได้รับส่วนจังหวัดอื่นนะคะภาคใต้ อีสานอะไรประมาณเนี้ยนะคะประมาณวันศุกร์จะได้รับพัสดุนะคะก็ยังไงอยู่รอรับพัสดุให้น้องด้วยนะคะถ้าเรียกเก็บเงินปลายทางเนาะนะคะนะมาเริ่มกันเลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะเริ่มเลยนะคะน้องมาเร็วไปเร็วนะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะหนูขออนุญาตเปิดที่ต้นนี้พระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณตับเกจินะคะ หูใต้ใบรุ่นนี้หูอื้อค่ะนี่หนูให้ดู นะคะ พระผงสุพรรณหูใต้ใบค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ถ้าเต็มฟอร์มจะกัดชมพูแล้วก็ใบค่อนข้างจะยาวเนี่ยดูโอ้โหเธอดูยุงเตาตอมหน้าเรา นี่ให้ดูนะคะก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย ลืมทายากันยุงด้วย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตบยุงแป๊บหนึ่งนะคะไม่ทันด้วยแล้วกัดเลือดเต่งเลย <laughs> โอ้ยตายแล้ว อ่ะมาพี่พี่ขาพระผงสุพรรณหนูแบ่งให้กระถางหกนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ตับเกจินะคะไม่ใช่หรืออะไรนะ กรุ อะไรนะ
สยาม
พระเออกรุพระเครื่องเมืองสยามเออกรุพระเครื่องเมืองสยามนะคะ ตับที่รวมพระเครื่องเมืองสยามเอาไว้นะคะพี่ๆค่ะพระผงสุพรรณเอาไปร้อยเจ็ดสิบนะคะร้อยเจ็ดสิบส่วนลูกไม้ต้นนี้ออกสะโพกนิดๆใบยกใบตั้งจะกัดหน้าให้ได้แม่คุณเอ๋ย ลูกไม้สะโพกเขียวขาวแล้วกันหนูเรียกแบบนี้นะ เขียวขาวนะคะ ลูกไม้สะโพกเขียวขาว น้องอยู่กระถางหก น่ารักตะมุตะมิทรงสวยนะคะ ทรงสวย หนูให้พี่ๆไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกไม้สะโพกเขียวขาวนะจ๊ะ มาต่อที่คู่นี้นะคะ ซ้ายมือน้องมีนามว่าเพชรมรกต ตัวนี้ก็กัดแดงเหมือนกันนะคะพี่ๆ อันนี้ก็กัดแดงเต็มใบเหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายรูปต้นที่กัดแดงเต็มฟอร์มไว้นะคะ ไม่งั้นจะเอาไปเป็นตัวอย่างลืม ขายให้ลูกค้าไปซะและอีต้นที่กัดแดงเยอะๆนะคะ อ่ะ ไม้กัดสีนะคะสำหรับเพชรมรกต แต่แต่เนี่ยหนูเนี่ยอันนี้คือใบใบล่าสุดใช่ไหมคะ กัดประมาณนี้ใช่ไหม ใบใหม่จะกัดเยอะกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มใบแล้วก็จะแดงสวยเนี่ยดู แดงสดแดงแบบเนื้อกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เพชรมรกตต้นนี้หนูให้ร้อยห้าสิบน้องอยู่กระถางหกนิ้ว เอาไปที่ร้อยห้าสิบบาท เทียบขนาดกับฝ่ามือดูนะคะ ลองพิจารณาดูนะพี่ๆค่ะ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนนะนะคะ ส่วนต้นนี้เท <laughs> เทไม่ใช่อะไร
เอฟ
เทพเทวฤทธิ์เทเชียว เทพเทวฤทธิ์ไม้ป้ายค่ะ พื้นเขียว
ติดที่ขายนี่ไง
เอ้ย พื้นแดงป้ายเขียว เทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้ก็อยู่กระถางหก อันนี้กระถางหกสองต้นในกระถาง กระถางหกสองต้นในกระถาง
สองต้น
แล้วป้ายสวยทั้งสองต้น ป้ายสวยทั้งสองต้นเลยสำหรับเทพเทวฤทธิ์
อันนั้นน่าจะเป็นหน่อ
ใช่ น่าจะเป็นหน่อ
ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่
ไม่หน่อนะ ทำไมมันขึ้นมาขนาดเนี้ย
ไม้ยุบ ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่
ต้นใหญ่นะพี่ๆ เทพเทวฤทธิ์เอาไปสองต้นขอร้อยเจ็ดสิบนะคะ เทพเทวฤทธิ์ขอสองต้นขอร้อยเจ็ดสิบไม้กระถางหกอาเทียบขนาดใบกับฝ่ามือให้ จะได้ลองพิจารณาดู ความสูงรวมกระถางเทพเทวฤทธิ์ต้นไม่ใหญ่ ไม้ทรงคอมแพครวมกระถางหนูให้ประมาณเกือบเกือบสามสิบเซนนะคะ ที่พระยอดขุนพลนะคะ หนูเอามาแบ่งเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ไม่พอจริงๆนะคะสำหรับพระยอดขุนพลนะคะ พี่ๆค่ะ แต่ว่าต้นนี้อะ เดี๋ยวให้ราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าปกติไซส์เนี้ยหนูต้อง up ขึ้นกระถางแปดแล้ว แต่ว่าวันนี้น้องยังอยู่กระถางหกอยู่ ถือว่าลดให้พี่ๆเอาไปเป็นค่ากระถางละกันนะคะ นะเราคุยกันได้ <laughs> ปกติกระถางแปดถ้ากัดสีแล้วราคาคือสาม ต้องสามนะ ใช่ปะเราจำไม่ได้ละ
ห้าสิบ
อืม ประมาณนั้น นี่
สีก็ยากโตก็ช้า
ใช่กัดไม้กัดสีนะคะนะ พระยอดขุนพลเป็นไม้กัดสีนะคะ
หากินไม่ได้
พี่ๆขาดู แล้วใบยาวมาก บอกเลยเรื่องความใบยาวนี่คือสุดยอดจริงๆ ต้นนี้ต้องเอาไปย้ายขึ้นกระถางแปดแล้วจะพุ่งเลยนะคะ ต้นนี้ถ้าย้ายลงกระถางแปดจะพุ่งมากนะคะ พี่ๆ หนูให้ที่ สองร้อยสามสิบบาท สองร้อยสามสิบบาท น้องอยู่ในกระถางหก พร้อม up size ขึ้นแปดดูนะคะ ว่าความยาวของใบอยู่ประมาณไหนนะคะ พี่ๆ เพราะว่าใบยาวมาก ใบยาวจริงๆนะคะ ได้ไป up size ขึ้นกระถางหกได้เลยนะคะ พระยอดขุนพลค่ะ ต่อที่ชมพูพานนะคะ พี่ๆ ป้ายสวยเชียวนะคะ ชมพูพาน เห็นแบบนี้มีสองต้นนะ อ้าวโน สามต้นด้วยค่ะ อ่ะดู สามต้นในกระถางน้องอยู่ในกระถางหก ชมพูพานอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ พี่ๆ ป้ายสวยเลย นี่เห็นไหม เปิดชมพูเปิดป้ายมาแล้วนะคะ หนูให้สามต้นในกระถาง ชมพูพานให้ร้อยเจ็ดสิบ น้องอยู่กระถางหกนิ้ว ถ้าพี่ๆได้ไป up size ขึ้นกระถางแปดได้เลยนะนะคะ ไม้จะได้พุ่งจะได้เป็นพุ่มเป็นกอสวยนะคะ เอาไปที่ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ชมพูพาน ต้นนี้นะคะ รัตนมณี รัตนมณีจะเป็นไม้กัดสีนะคะพี่ๆ
สะโพกไว้ใช่ไหมเนี่ย
ออกสะโพกนะคะ แล้วก็กัดชมพู บางต้นชมพูอ่อน บางต้นชมพูบานเย็นนะคะ นะสำหรับรัตนมณีนะคะพี่ๆ อ่ากระถางนี้อ่ะพี่ดูก่อนนะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้ว แต่ว่าเดี๋ยวดูพร้อมกัน นี่ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะคะ มุมนี้ เสร็จแล้วมาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เห็นปะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเหมือนกันนะคะ นะ อย่างน้อยๆคือได้สี่ต้น ถ้าได้มากกว่านี้คือเป็นกำไร ถือว่าเป็นกำไร รัตนมณีฟอร์มกอ หนูให้พี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาท เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาท เป็นไม้กัดสีนะคะ นะมันจะกัดสีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะค่ะ ก่อนหน้านี้หนูเคยแบ่งไปบ้างแล้ว ใครได้ไปก่อนหน้านี้น่าจะสวยแล้วแหละตอนนี้นะคะ รัตนมณีเอาไปที่สองร้อยห้าสิบ ไม้กระถางแปดได้ประมาณสี่ต้นในกระถาง ไม่ต่ำกว่าสี่ ได้มากกว่านี้ถือเป็นกำไรของลูกค้านะจ๊ะ ต้นนี้ปูโสมเฝ้าทรัพย์ สีอาจจะไม่จึ้งเท่าต้นก่อนที่แบ่งไปแต่ณตอนนี้มีแบ่งให้อีกแค่กระถางเดียว ถ้าเก็บได้ก่อนก็เก็บนะคะ พี่ๆขา เพราะถ้ารอสวยไม่ทันกิน หนูบอกเลย พอสวยปุ๊บแย่งกันแล้วจะไม่ทันกิน เอาไปฟอร์มไปเลี้ยงเองอีกรอบนึง เดี๋ยวก็สวย พี่ๆจ๋านะคะ ปูสมเฝ้าทรัพย์ อ่ะมาดูก่อนว่าได้กี่ต้น เห็นหน่อแล้วเนาะหนึ่ง อ่ะ หน่อนี้ขวาหนึ่ง แล้วก็ต้นแม่อีกหนึ่ง สามต้นในกระถางหนูให้ราคาเท่ากันกับต้นก่อนเลย แต่ได้สามต้น ปูสมเฝ้าทรัพย์ขอสองร้อยยี่สิบบาท ไม้กระถางแปด ไม้กระถางแปด พี่ดูนะ
ดูแล้วกันดูซ้าย
อันนี้คือความสูงรวมกระถางนะคะ ถ้าไม่รวมกระถางอยู่ประมาณนี้นะคะ นะจ๊ะนี่ไม่รวมไม่รวมกระถางถ้ารวมกระถางอยู่ประมาณนี้จ้ะนะคะสำหรับปู่โสมเฝ้าทรัพย์พี่ได้ฟอร์มกอสามต้นในกระถางอยู่ในกระถางแปดนิ้วเลยจ้ะต่อกันที่รามสูรขว้างขวาน ให้ดูสีใกล้ๆลายใบชัดๆรามสูรขว้างขวานแต่ว่าพิเศษต้นนี้คืออยู่ในกระถางแปดและ อ่ะขออนุญาตเด็ดใบเหลืองทิ้ง อยู่ในกระถางแปดแต่ว่าพี่ๆจะได้ไปซ้ายหนึ่งกลางหนึ่งขวาหนึ่ง สามต้นจุกๆหรือสี่ก็ไม่รู้ อ่ะหนูตีให้แค่สาม หนูตีให้แค่สามละกันถ้าพี่ได้เกินไปถือเป็นกำไรนะคะ
สามหรือสี่ต้น
อ่าประมาณนั้นแหละนะคะ
ปลูกเอาไว้นะต้นเดียว
ความสูงรวมกระถางแปดอยู่ประมาณนี้วัดจากปากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ไม้เป็นพุ่มเป็นกอกำลังสวยค่ะอ่ะดูขนาดใบกันหน่อย วัดขนาดใบกันที่อยู่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ใช่ผมไม่เล็กนะคะยี่สิบเซนไปแล้วว่ะพี่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ใบใหม่ในรูกัดสีมาสวยละนะคะรามมาสูงขว้างขวานเป็นไม้ตับ รามสูรนี่คืออยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันใช่ไหม
อืมน้ำตาลไม่ผิดนะแต่มันก็เป็นไม้ที่กัดสียากมากนะปกติ
ใช่ ใช่ เนี่ยดูกัดสีสวยมากเลยแล้วดูใบใหม่ดิ
ถ้าไม่กัดสีก็มันกัดสีแล้ว
สวยมากนะคะสามต้นในกระถางถ้าได้มากเกินกว่าสามถือเป็นกำไรหนูขอสองร้อยสามสิบบาทน้องอยู่ในกระถางแปดน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ ดูก่อน
ต้นใหญ่เต็มฟอร์ม
นกการะเวกนะคะความสูงรวมกระถาง
เจ็ดสิบเซน
มาได้แค่ครึ่งนะแต่ถ้าวัดจากปากกระถาง
มันก็กระสูงไม่ดี
ก็สูงอยู่ดีเห็นไหมนี่นี่ขอบกระถางนะคะ
ไปตู้แล้วเนี่ย
ขอบกระถางแปดดู สูง
เจ็ดสิบเซนอ่ะ
ต้นใหญ่อลังการนะคะมาดูกันว่าพี่ๆจะได้ไปกี่ต้นในกระถางนี้ ซ้ายหนึ่งกลางหนึ่งหน่อหนึ่งนะคะก็คือเท่ากับว่าต้นใหญ่สองและหน่อน้อยอีกหนึ่งนะคะไม้มีหน่อแล้วค่ะพี่ๆจ๋านะคะไม้มีหน่อแล้วขออนุญาตดึงใบนี้ออกเดี๋ยวไปพัน
ไม้สุดฟอร์มแล้ว
อย่างน้อยๆคือสามต้นนะคะนับคร่าวๆนะตอนนี้สามต้น อ่ะหนูรวบใบให้นะคะจะได้ดูชัดๆสำหรับนกการะเวกนะคะกระดูกลวดลายเม็ดชมพูนะคะแบบนี้เลยนะสำหรับนกการะเวกนะคะเป็นบอนเก่านะพี่ๆจ๋านกการะเวกนะคะอ่าสามต้นหนูขอสองร้อยห้าสิบบาท นกการะเวกหนูขอสองร้อยห้าสิบพี่ดูใบนะคะ ใบอวบใบใหญ่ทรงป้อมใบยาวทรงรูปใบโพ แล้วกระดูกลายข้างในก็เหมือนลายกระหนกเลยอะดูสิเห็นไหม สวยมากนะคะนกการะเวก
เต็มฟอร์ม
ต้องไปทำฟอร์มกอเท่านั้นค่ะแต่ว่า
ไม้ไม่สุดฟอร์มจะสวย
ใช่ อ่ะหนูน้องอยู่ในกระถางแปดสามต้นในกระถางขอสองร้อยห้าสิบค่ะต้นนี้อ่ะ เดี๋ยวกลางๆขอไม้กลางๆหน่อยเก่าใหม่กลางอะไรก็คละๆกันไปเนาะมนบางแสนกระถางแปดนิ้วค่ะพี่ๆจ๋าป้ายสวยจึ้งๆกระจายทุกใบไม่มีตก สวยจึ้งทุกใบไม่มีตกนะคะ นะมนบางแสนนะคะ พี่ๆจ๋าปึ้ง อ่ะ มาดูหน่ออย่างน้อยๆคือสองหน่อแล้วก็ต้นแม่อีกหนึ่งนะคะ มีหน่อให้อย่างน้อยๆสองหน่อแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพร้อมกับต้นแม่อีกหนึ่งหนูขอสองร้อยยี่สิบน้องอยู่กระถางแปดนิ้ว วัดความสูงรวมกระถางให้ดูก่อนนะคะมนบางแสนเป็นไม้ทรงคอมแพคไม่ใหญ่มากนะคะเนี่ยดูอันนี้วัดจากปากขอบกระถาง วัดจากกระถางนะคะ วัดจากพื้นรวมกระถางอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม้ทรงคอมแพคแต่ป้ายสวยสีสวยแล้วก็พี่ได้หน่อไปอีกสองหน่อพร้อมแม่หนึ่งนะคะ เอาไปที่สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ ต่อที่พญาดำรงกระถางแปดต้นนี้
มีคน
โอ้
มีคน
ปลายสวยทุกใบ
เหมือนมีคนเคยถามนะ
อ่ะพญาดำรงให้ไปหนึ่งร้อยกระถางแปดนะร้อยแปดสิบบาทพญาดำรงกระถางแปดหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ ลูกไม้ใบหอกชมพูค่ะ มันจะหอกหรือว่าใบยาวอ่ะ มันเกินสองนิ้วนะ มันเป็นใบยาวไปแล้วนะ ใช่ปะอ่ะ ใบยาวเกือบยี่สิบเซนน่ะนะคะ แล้วก็กัดสีเป็นไม้กัดสีประมาณเนี้ย แต่หนูว่ามันน่าจะยาวได้อีกนะคะ เนี่ยดูกัดสีสวยเลย ลูกไม้ใบอ่าลูกไม้ชมพูใบยาวนะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวกระถางหกโอเค โอ้โห เดี๋ยว มีกี่ต้นเนี่ย ทำไมมีสองยอด
ทำสามกอทำกอไว้ประมาณสองหรือสามต้น
เออ ประมาณสองสามต้นน่ะ มีประมาณสองสามต้น อันนี้ใบ ใบเหลืองอ่ะ เดี๋ยวดึงทิ้งได้ไหม เออ หลุดพอดี อ่ะ ประมาณสองสามต้นน่ะนะคะ ต้นใหญ่ที่แน่ๆได้หนึ่งแหละ แต่หน่อไม่แน่ใจว่าสองหน่อ หรือว่ามีต้นรองอีกต้นหนึ่งก็ไม่รู้อะ ไม่แน่ใจ แต่ได้ฟอร์มกอแน่นอน ลูกไม้ชมพูใบยาวกระถางหก พี่ได้ไปพี่ต้องไปย้ายลงกระถางแปดนะ หรือไม่ก็กระถางสิบสองเลยก็ได้ เพราะว่ามันแน่น พี่ดูใบมันดิ ไม่มีตำหนินะคะ ขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ ไม่มีตำหนินะ นี่นะคะ ไปใบไม้นะคะ อ่ะ ให้ไปร้อยแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวออกสะโพกนิดๆนะคะ หนูให้ร้อยแปดสิบคุณอินท้าไปเจอมาได้อีกกอหนึ่งค่ะ พี่ๆค่ะ ไปเจอมาได้อีกกอหนึ่งเนี่ยดู ดูสิ อสูรอินทาตับรามเกียรติ์กระถางหก แต่ว่าได้สองต้น หนูให้ร้อยแปดสิบละกันกระถางนี้นะคะ ความสูงรวมกระถางหกอ่ะ มาทางนี้แล้วกัน ความสูงรวมกระถางหกอยู่ประมาณนี้ ถ้าวัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้นะคะ วัดจากขอบกระถางความสูงอยู่ประมาณนี้ ขนาดของใบใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะคะ ร้อยแปดสิบค่ะ ที่ต้นนี้แก้วกินนารี พี่ๆดูลายใบนะคะ ดูลายใบทีละใบเด้อ นี่ดู แก้วกินนารีเหมือนมีเอกลักษณ์นะ เนี่ย ปลายใบจะเป็นแฉกอย่างเงี้ย เนี่ย จริงๆมันไม่ใช่หรอก นี่มันจะเป็นทรงใบอย่างงี้ แต่พอบางใบมันมันเข้ามาลึกไปหน่อยเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
แก้วกินนารีกระถางแปดค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะ เปิดสีเปิดลายมาให้แล้ว ลายขนนกขึ้นแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วดู พี่ดูนะ ซ้ายหนึ่ง กลางนี่หนึ่ง ขวาอีกหนึ่ง เฮ้ยมันสามต้นปะ
อืม
โอ้สามต้น แต่แต่แบบสามสี่ต้นนะประมาณ
ต้น คือทำฟอร์มกอไว้อะสามสี่ต้น
เออสามต้นเราว่าประมาณสามสาม
สามสี่ต้น
สามอย่าเถียง สาม สามต้นค่ะ อ่ะ แต่ว่าต้นมันอวบมากเลยนะ <laughs> พี่ๆ คือมันพร้อมแล้วอะโคนต้นใหญ่มากนะคะ อ่ะ อยู่ในกระถาง อยู่ในกระถางแปด มีใบเบี้ย ดึงทิ้งเลย น้องอยู่ในกระถางแปด พี่ได้อย่างน้อยๆคือสามถึงสี่ต้นแหละประมาณนี้นะคะ ประมาณสามถึงสี่ต้น แต่สามต้นนี้ได้ชัวร์ๆ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูเถียงคนปลูกอยู่ อ่ะ กระถางแปดนี้ฟอร์มกอ แก้วกินนารีเนาะ หนูให้ที่ เอาไปแค่สองร้อยเก้าสิบพอ ขอสองร้อยเก้าสิบค่ะ แก้วกินนารีพี่หาราคานี้ไม่ได้นะ หนูพูดเลย ราคานี้คนปลูกจ้องจะตีหัวแล้วนะ นะคะ แก้วกินนารีฟอร์มกอ ต้นไซส์แม่พันธุ์ล้นกระถางแปดขนาดนี้ อ่ะดูความสูงรวมกระถาง วัดจากปากขอบกระถางนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วดูฟอร์มดิ โคตรล้นกระถางแปด เอาไปสองร้อยเก้าสิบพอค่ะ ต้นนี้คือนางยักษ์ขมูขีนะคะ ยักษ์ขมูขี พี่ดู อ่ะ พี่ดู ขมูขีนะคะ ขมูขี ขมูขีอยู่กระถางหก แต่ อันนี้เนี่ยหนึ่งต้นนะ <laughs> สองสามสี่ ประมาณสี่ต้นในกระถางฟอร์มกอ อยู่กระถางหก แต่พี่ได้ไปกรุณาย้ายกระถางนะ ขึ้นแปดได้เลย หรือจะขึ้นสิบสองก็ได้ เพื่อให้น้องแตกพุ่มแตกกอได้อีกนะคะ กระถางกับต้นไม้ให้มัน balance กันนิดนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้น้องน้องแบบ มันยังอยู่ในกระถางหกอยู่ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนให้ก็เอาไปเปลี่ยนเองนะคะ พี่พี่ขา สามสี่ต้นอ่ะ เออ ประมาณสามถึงสี่ต้นนะคะ ในกระถางเนาะ น้องอยู่กระถางหก ความสูงรวมกระถางยักษ์ขมูขี วัดจากขอบกระถางได้ประมาณนี้ เอ้ย วัดจากพื้นได้ประมาณนี้นะคะ รวมกระถาง วัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ ก็คือเกินสามสิบเซนนะนะคะ อ่ะ หนูให้ร้อยแปดสิบค่ะ ยักษ์ขมูขีหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่าช้างค่ะ พี่ๆต้นนี้สาวท่าช้าง กระดูกม่วงอมชมพูนะคะแล้วก็กัดขาวขอบใบเป็นน้ำตาลนะคะขอบใบจะเป็นม่วงน้ำตาลนะคะชมพูน้ำตาลก็ได้หรือว่าม่วงน้ำตาลก็ได้นะคะลายใบอยู่ประมาณนี้ ขออภัยค่ะ นะคะสาวท่าช้างให้ไปต้นละร้อยเจ็ดสิบกระถางหกความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณนี้วัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะทั้งสองกระถางเลยพี่ๆลองเทียบขนาดลองลองลองพิจารณาขนาดดูนะไม้กระถางหกนะคะ นะสาวท่าช้างนะคะ ดู จริงๆมันเป็นไม้ตระกูลไก่แล้วว่าเขาตั้งชื่อให้มันฉีกออกไปนะคะไม่ได้เอามารวมในตับไก่เนาะนะคะแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันกับไก่วันเสาร์ด้วยนะแยกให้ดีๆนะคะพี่ๆคะใช่
อันนี้เม็ดใหญ่อันนี้เม็ดใหญ่
สาวท่าช้างให้ไปกระถางละร้อยเจ็ดสิบพร้อมอัพขึ้นกระถางแปดแต่ดูดินก่อนดินยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเลี้ยงต่อได้ยาวๆค่ะ ขายไม้นอกตู้นิดนึงนะคะพี่ๆหนูให้ซูมให้ดูโคนต้นนะคะ ซูมให้ดูโคนต้นก่อนเพราะเป็นแปลงนอกตู้แล้วก็ดูราก ให้ดูรากนะคะ ไม้ยุบเราขึ้นใหม่ค่ะเสร็จแล้วมาดูใบ
อ่าครับ
อ่าอะไรนะ อะไรนะทศกัณฐ์ว้าอะไรนะอะไรนะ ความสูงรวมกระถางห้า ยังหาใบไม่เจอเลยจ้ะ นะคะ <laughs> และ รวมวัดจากขอบกระถางอ่ะต้องวัดตรงไหนเนาะถึงจะเห็น อ่ะวัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้พี่เห็นไหมอ่ะดูชัดๆวัดจากขอบกระถางเลยสามสิบเซนนะมันย้อนแสงนิดนึงนะคะ นะคะน้องอยู่กระถางห้า ได้ไปต้องไปย้ายกระถางนะนะคะยังไงก็มีหัว การันตีเพราะว่าพี่ดูโคนดิ พี่ดูโคนไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่ค่ะไม่ต้องห่วงนะนะคะ อ่ะแล้วดูขนาดใบ หน้าใบกว้าง ความยาวของใบ และความยาวของใบนะคะ เกือบเกือบสามสิบเซน เทียบดูใบมีตำหนิค่ะเพราะว่านอกอยู่นอกตู้นะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะไม้อาจจะไม่ได้สวยสดงดงามเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนอกตู้นะคะพี่ๆค่ะนะคะเนี่ยให้ดูอันนี้คือใบใหม่นะนะคะมีแค่สองใบค่ะมีแค่สองใบหนูให้ร้อยห้าสิบ นะคะทศกัณฐ์นะคะแต่ว่าน้องเป็นหน้าชมพูนะดูดีๆนะคะน้องเป็นหน้าชมพูนะทศกัณฐ์ให้ร้อยห้าสิบค่ะ ต่อกันที่พระรามพระรามพระรามนะคะพระลักษณ์พระรามแต่ต้นนี้เป็นพระรามนะคะอยู่กระถางหก สองต้นได้แน่นอนนะคะต้นที่สามมีไหมไม่แน่ใจนะคะแต่ดูจากตรงนี้อยู่ที่สองต้นนะคะสองต้นในกระถางฟอร์มกอพระรามหนูให้ร้อยเจ็ดสิบบาท พระรามพี่ๆเอาไปแค่ร้อยเจ็ดสิบพอดูฟอร์มใบก่อนนะนะคะ ใบอายุอายะมากนะคะ ใบอายุอายะมาก เท่าที่ดูใบไม่ได้มีตำหนิอะไรนะคะนะคะ หลอดใหม่แทงมาแล้วอ่ะวัดความสูงรวมกระถางหกให้หน่อย ความสูงรวมกระถางหกอยู่เท่านี้ วัดจากขอบกระถางอยู่เท่านี้ค่ะ นะคะอ่ะชัดเจนเนาะนะคะสองต้นในกระถางร้อยเจ็ดสิบค่ะพระราม ต้นนี้หนูให้ดูมุมนี้ก่อนนะคะ หนูให้พี่ๆดูมุมนี้ก่อน ต้นนี้มีนามว่ารามาวตารนะคะ จริงๆเต็มฟอร์มใบยาวได้กว่านี้นะคะสำหรับรามาวตารแต่ว่าลักษณะการกัดสีจะอยู่ประมาณนี้เลย ใช่ มันจะอยู่ประมาณนี้เลยเนาะ อืม แล้วก็รามาวตารจะมีหูใต้ใบค่ะ
ที่แดดและการเลี้ยง
ใช่นะคะ รามาตรามาวตารจะมีหูใต้ใบ แต่ว่าหูมันจะไม่ได้มาแบบ ทุกใบนะนะคะ เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้หนูให้ดูตัวอย่างการกัดสีของเขานะคะ แล้วก็ต้นที่แบ่งให้กับพี่ๆต้นนี้ค่ะอยู่ในกระถางแปดแต่ว่าพี่ๆจะได้สองต้นในกระถาง จริงๆรามาวตารหนูแนะนำให้ทำฟอร์มกอนะ นะคะ รามาวตารหนูแนะนำให้ทำฟอร์มกอ ราคาค่อนข้างแรงนะ เอาจริงๆนะเมื่อปีที่แล้วนะคะ รามาวตารราคาค่อนข้างแรงเลยนะ มีหูใต้ใบแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วหูแบบว่าไม่ได้หูอู้อีนะคะ หูแบบมาจึ้งเลยอ่ะ คือถ้ามีนะ ถ้าใบไหนมีอ่ะ ถ้าใบไหนมีมันมาจึ้งอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆเนี่ยหูใต้ใบอ่ะ เห็นปะมันมาจึ้งอย่างนี้เลยอ่าหนูขายกระถางนี้ให้ก่อน เพราะว่ากระถางเนี้ยพี่ๆจะได้สองต้นในกระถาง น้องอยู่ในกระถางแปดใบมีตำหนิที่ปลายใบแต่ไม่เด็ดทิ้งนะคะ เพราะว่า หนูคิดว่าใบเขาหนา แล้วมันยังไม่ทิ้งใบแน่นอน เอาจำนวนใบไว้ก่อน แต่ถามว่าจริงๆแล้วควรจะเด็ดไหม ควรเด็ดเพื่อที่เขาจะได้ทางใบใหม่มา ไม่ต้องมาเลี้ยงใบที่เสียนะคะ นะคะ ควรเด็ดทิ้งนะคะ กระถางแปดสองต้นในกระถางสำหรับรามาวตารเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ให้ดูตัวอย่างการกัดสีไปแล้วเนาะ ขอบใบจะพลิ้วสวยมากเลยค่ะพี่ๆต้นนี้หนูบอกเลย วัดรวมกระถางความสูงอยู่ที่ประมาณนี้ วัดขอบเลยแล้วกัน ขออนุญาตวัดขอบไปเลยแล้วกัน ขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ แล้วความยาวของใบพี่ใบมันยาวจริงๆสำหรับรามาวตารนะ ให้ดูนะคะ ขออนุญาต เนี่ย ยาวได้กว่านี้อีก เห็นว่าอย่างเงี้ยยี่สิบเซนอะยาวได้กว่านี้นะ แนะนำให้เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ รามาวตารสองต้นในกระถางขอสองร้อย เจ็ดสิบบาท รามาวตารขอสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ พี่ๆได้ไปสองต้นในกระถางนะ ไซส์แม่พันธุ์เลยแหละ อย่างเงี้ยเรียกไซส์แม่พันธุ์ได้แล้วนะ เพราะว่ากัดสีมาแล้วนะคะเริ่มกัดสีมาแล้ว แล้วก็จริงๆคือกัดสีสุดแบบนั้นเลยนะคะ มันจะกัดสีสุดแบบต้นที่หนูเอามาให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะนะคะ น้องอยู่กระถางแปดนะคะ ไปสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ ตู้อีกต้นหนึ่งยุบแล้วขึ้นใหม่ค่ะ ให้ดูโคนก่อนมีสองต้นในกระถาง แล้วก็ ปีกหงค่ะ ใครหาปีกหงอยู่ อันนี้ต้นต้นใหญ่คือต้นหลักต้องเรียกแบบนี้นะ ต้นหลักเนี่ยมีใบเดียวก็คือใบนี้ แล้วก็มีหน่อหน่อขึ้นมาตรงนี้นะคะ หน่อมีมาอีกสองใบ แต่ว่าพี่จะได้สองต้นในกระถาง ปีกหงให้ร้อยเจ็ดสิบค่ะ พี่เอาไปร้อยเจ็ดสิบน้องอยู่กระถางหก หกหรือห้าจุดห้านี่แหละ ความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณนี้ วัดจากปากกระถางอยู่ประมาณนี้ ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงมีหัวแน่นอน แต่ที่หนูพูดว่ามีหัว เวลาถ้าพี่ไปรื้อหนูไม่รู้นะว่าเพราะว่าไม้มันยุบแล้วมันขึ้นใหม่ มันอาจจะเน่าไป แล้วเหลือแค่อาจจะเหลือหัวแค่ครึ่งเดียวหรือเหลือแค่ปลายนิ้วก้อยก็ได้นะคะ อย่าลืมว่าไม้มันได้อายุ ไม้มันจะกินหัวตัวเองนะคะนะมันจะกินหัวตัวเอง หัวมันจะเน่ามันจะยุบไป มีนะมีแน่นอนแต่ใหญ่มากน้อยแค่ไหนหนูไม่รู้นะคะ หนูไม่รู้นะพี่ๆนะ เพราะว่าหนูไม่ได้รื้อหนูไม่ได้ขายหัวนะคะ หนูไม่ได้ขายหัวเนาะนะคะ ปีกหงสองต้นร้อยเจ็ดสิบค่ะสองต้นในกระถางนะ ต้นนี้หนูหนูขออนุญาตให้ให้ให้คนปลูกถือนะคะพี่ๆขออนุญาตให้คนปลูกถือ เพราะว่าจะให้ดูความใหญ่อลังการนะคะ เนี่ยใหญ่จริงๆนี่ ขนาดใบก็ฝ่ามือ
สามสิบเซนแล้วมั้ง
ใช่นะคะ เกิดจันค่ะพี่ๆใบใหญ่อลังการต้นใหญ่อลังการมากเกิดจันกระถางแปดนิ้ว พี่ดูโคนต้นก่อน อย่างน้อยๆคือได้สอง
สาม สามต้นจ้ะ
อ๋อมีสามเหรอ
อืม
เออเออประมาณสามต้น ประมาณสามต้นดูรอบๆสามต้นใช่เพราะทำฟาร์มกอไว้นะคะ
เราทำฟอร์มกอไว้
มาดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งเอียงมาให้ดูหน่อย เอียงให้ดูหน่อยค่ะ นี่เห็นปะ โคตรใหญ่ ใหญ่จริงนะคะ เกิดจันให้สองร้อยเจ็ดสิบฟอร์มกอกระถางแปดสูงอะพี่มัน เกือบเกือบเจ็ดสิบเซนนะ อันนี้หนูให้ดูยกจะเธอซื้อดิ เนี่ยนี่คือไม่รวมไม่รวมกระถางแปดนะคะ เนี่ยวัดจะขอบกระถาง คือใหญ่อลังการมาก นะคะอ่ะให้ไปสองร้อยเจ็ดสิบนะกระถางแปดนิ้วนะคะสำหรับเกิดจันนะคะพี่ๆกระสีกัดลายมาแล้วนะคะ เกิดจันกัดไม่เต็มใบค่ะ จะกัดเปลือกๆแบบนี้แต่สวยนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลย โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะนะคะ ส่งเหมาเหมาหกสิบไม่บวกเพิ่มนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยจ้ะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องหนูฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ